ทำอะไรกินคร
ไข่เจียวัจ้าไข่เจียว
บ ไหนหน้าตาไง
ไข่เจียวไม่พอน้ำมัน
ทำไม
ก็จะกระทะไหมอ่ะ
มันไม่ โอ้ยตายแล้วจะได้กินสภาพใดเนาะพี่น้อง เออ อ่ะ เป็นยังไงบ้างทำอะไรข้างหลังกินอะไร
ส้มตำเจ
ส้มตำด้วย
ตำบักหุ่งจ้า
ตำบักหุ่งโอ้ ส้มตำร้านไหนเนี่ยอันนี้ร้านไหนเนี่ย
น้ำต้นแคจ้า
น้องพี่น้อง มันอะไรสีดำๆมันมืดหรือว่าไง
กระเทียมไหมจ้า
กระเทียมไหม โอ้พี่น้องเมืองเป็นพริกไหม พริกขึ้นมา
ยังมันยังไม่ร้อนเลย
พริกมา
กระทะมันตัด
แต่กินนี่หอมครับพี่น้อง
กระทะมันตัด
กระทะมันตัดอ๋อพอดีพอดีแก๊สหมดอ๋อพี่น้อง อันนี้ทำอะไรกินนะ
ตำส้มตำจ้า
ไหน ดูดิ ดูหน้าแอดมินหน่อย นี่ครับพี่น้อง ส้มตำพี่น้องนี่ครับเพิ่นกำลังติดตำ เอาแค่
ฉันตำใส่
อะไรนะ
ขนมจีนนะ แต่จะตำลาวๆนะ
ค่อยใส่ทีหลังเหรอ
ใช่กับอย่างเดียวเลย
อ๋อได้โอ้วันนี้ได้แคบหมูมาพี่น้องเนี่ย นี่ตำส้มตำครับพี่น้องพาพญาป๊อกป๊อกเหมือนขึ้นมันถามอยู่ดิ
สูตรแม่เหรียญค่ะ
อะไรนะ
แซ่บนัว
แซ่บ
แม่เหรียญสูตรแซ่บนัวเลยค่ะ
อ๋อโฆษณาให้พร้อมเลย โอ้ใส่หลายวันนี้บ่เข้มบ่
ไม่เค็มค่ะ
ซีซอนแล้ว
นัวนัวจ้า
ใส่เลยครับกำลังติดตามส้มตำพี่น้อง
แล้วก็ผงนัวนะจ๊ะ
นะมีผงนัวด้วย
ผงนัวครึ่งช้อนจ้า
ใส่หลายแซ่บหลาย นึกว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ก็น้ำตาลนะจ๊ะ
เนี่ยน้ำตาลเหรอ
น้ำตาลครึ่งช้อนจ้า
น้ำตาลครึ่งช้อนเอา
แล้วก็หยอดน้ำปลาจากหน่อยเพื่อที่มันจะมีน้ำนะคะ
อ๋อ อันนี้ รับประกันกับพี่น้องร้านต้นแคร์ร้านต้นแคร์ JO1 ครับพี่น้องรับรองว่าแซ่บไง
เองใคร
ฮะ
ใคร
โอ้ไข่ใหม่แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ตายตายตายมาเบิ่งไข่ใหม่แล้ว เบิ่งพี่น้อง โอ้ใหม่ไปเลยเนี่ยพี่น้อง ข้าจะตำบักฮงข้าจะถ่ายคลิปตำบักฮงพี่น้องเอา กลับมาเบิ่งทางนี้เอาไข่ใหม่เอา พริกไข่กันโอ้
กระทะมันตัดอยู่
พอดีครับพี่น้องพอดีเลยเอาขอจานหน่อย อ่ะ จวดโอ้ เอา มือหนึ่ง โอเคปิดปิดปิด
ได้แล้วค่ะ
พี่น้องได้แล้ว ไข่เจียวครับพี่น้องเฮ็ดกินเองครับไข่เจียวทอดไข่เจียวแล้วก็ ตำบักฮุ่งครับต้มตำพี่น้องนี่เมนูเราวันนี้ครับพี่น้องนี่
นะคะ
หอมครับพี่น้องนี่ยุ่ยไก่นี่หอมครับ เมนูพิเศษครับวันนี้ส้มตำ ว้าน่าอร่อยมาก
ยังยังยัง
เราจะไปดูตำส้มตำนะพี่น้องเนาะเนี่ยมึง
นี่ ซั่วเข้าไปค่ะซั่วเข้าไป
พี่น้องเป็นไง ได้กินบ่พี่น้องได้กินบ่ ฟังแต่เสียงตำก็ มีแคบหมูอันนี้ส้มตำเราจะมีแคบหมูนะพี่น้อง
ตำลาวๆเลยนะคะวันนี้
ลำลาวเราจะมีแคบหมูแล้วก็ มีขนมจีนครับข้าวปุ้นนะครับ เราจะมาใส่กินยั่วๆพี่น้องครับนี่
แซ่บไหมคะ
ฮะที่มึง เอา
เปรี้ยวจ้ะ
ฮะ
เปรี้ยวจัง
ใส่มะนาวเหรอ
มันพอปลาแดก มันบอ ใช่ไหม
น้ำตาลนิดนึง
ไม่พอปลาแดกต้องหยอดปลาแดกอีก
น้ำตาลนิดนึงพอแล้วพอแล้วมันจะหวาน ใส่หลายเลยมันจะหวาน
บ่พอปลาแดกมันบ่
ใส่หลายเอาดิ
ไปนิดนึง อ๋อมันเป็นสูตรของเรา
พอ นี่ยัง มะนาวทำไมเปรี้ยวจัง
มันลูกใหญ่
มา
มันลูกใหญ่
ให้เรา
ซั่วครั้งนี้ก็พอเลยนะ
พอแล้วพอแล้ว
แซ่บแล้วนะ
แต่พอท่านได้กินนี่พี่น้องวันนี้เขามาสวดซื่อ
ยั่ว
ยั่วๆเลยครับ
ยั่วจ้ะ
เดี๋ยวพี่ชิมเอง เอา ชิมมันก่อนเด้อพี่น้อง
ใช่ไหม
พอแล้ว เผ็ด
เผ็ดแซ่บ
เผ็ดแซ่บพี่น้องเบิ่ง จานบักฮง นี่แหละพี่น้องเฮาตำกินเองนะมันยังแซ่บ ต่อเนื่องเลยพี่น้องต่อเนื่องเลยพุ่น
สับ
เดี๋ยวเฮาจะไปใส่ นมจีน ใส่นมจีนกับแคบหมูพี่น้องมา เลย
ข้าวสุกหรือยัง
ข้าวน่าจะสุกแล้ว พี่น้อง นี่ ผักครับพี่น้องนี่ที่ลวกผักไว้แล้ว ก็จะมี ครับแล้วจะใส่นมจีนกับแคบหมูพี่น้องเนี่ย กินกัน มาก